สวัสดีครับ อยู่กับช่องสาว ดั้มซิ่งครับ คลิปนี้พามาดูน้องใหม่ล่าสุดครับ นี่ ก็เสร็จแล้วครับ ไปทำสีมาเสร็จแล้ว ป๋าเราบอก 85 ใครจะเอาก็เอา ป๋าเราบอกนะครับ ตัวนี้เป็นหัวไฮเทคเครื่อง J ครับ เครื่อง JO ครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก น่าจะเดือนนะครับ เดือนกว่าๆ เต็มที่นะครับ มาพร้อมวิ่งงาน แต่ป๋าเราก็มีงานตลอดครับ เพราะว่างานหน้าฝน เรื่องคัสซีครับ ระดับป๋าเราเลือก ระดับเสี่ยเบียร์เลือก แน่นอนอยู่แล้วครับ บ่มีหม่องติแน่นอน ไม่มีที่ติครับ เป็นเครื่อง JO เดี๋ยวพาดูรายละเอียดของชายใหญ่ครับ ผมชอบรายละเอียดของชายใหญ่ทำนะครับ เป็นแบบ ถ้าคนรู้คนชอบนะครับ ผมว่าผมให้อันดับหนึ่งนะ ในการต่อกระบะ การวาง การออกแบบของชายใหญ่นะครับ เริ่มตั้งแต่ดูครับ การวางฐานกระบอก หรือการวางเหล็ก นี่แม้กระทั่งชุดคัสซีเทียมนะครับ ชุดคัสซีเทียม เนี่ย ก็โช้คนะครับ โช้คนี่ก็จำเป็นนะครับ เวลาปากนกแก้วมันจะงับ ถ้าเกิดดินมันหนุนหรือว่ามันไม่แน่นนะครับ มันจะไม่ฉีกนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นสปริงยืดได้ครับ จะเป็นสปริงยืดเผื่อนะครับ เผื่อฉุกเฉิน ก็จะประมาณนี้นะครับ น้อยน้อยอู่นะครับที่จะต่อใส่ให้ หรือบางทีก็ถ้าใครไม่ใส่ก็แนะนำซื้อมาใส่เองก็ได้ครับ ให้อู่เขาใส่ให้ครับ ดีมีประโยชน์ครับ แต่ไม่มีใครใส่ให้หรอกครับ เปลืองเงินครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดู สเปคน่าจะเสี่ยเบียร์วางสั่งวางลอนนะครับ แต่สีก็น่าจะทางอู่ครับ ออกแบบให้ แบบนี้ก็ง่ายครับ <laughs> นี่ ไม่ต้องมีกระดูกคั่นครับ ไม่ต้องมีกระดูกคั่น แค่สั่งตัวฝาข้างหนาหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวชายใหญ่เขาทำให้ครับ ดูแนวเขาไม่ต้องเน้นสีโป๊ครับ ดูชายใหญ่เขาทำให้ ก็เป็นหูคู่ครับ หูคู่ เนี่ยกระแส ตอนนี้กระแสบังฝุ่นก็มาแรงครับ มาแรงครับ ด่านะพี่น้องด่า อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะครับ ใครจะทำไงก็จักสิว่าจั่งใดครับ เขามักจั่งซี้ แต่รถดำมันไม่เท่าไหร่ครับ มันวิ่งตามนอกหมู่บ้านตามทุ่งนาตามอะไร แล้วแต่ครับ ออกไปคือว่าล่ะ ผมยังโดนเม้นมาด่าได้ <laughs> ผมพูดเรื่องบังฝุ่นมาด่าผมครับ บอกว่ามันแล้วแต่ความชอบส่วนตัว เรื่องส่วนตัวครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ ถ้าบังฝุ่น ตอนนี้ก็โดนไปแล้วครับ ไปไปมาว่า โดนปรับ 50,000 นะครับ ของผมโผล่แค่ 3 นิ้วครับ ของผมยื่นออกมา ยื่นออกนอกตัวรถแค่ 3 นิ้วครับ ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย ผมจะตัดดีไหมนี่ แต่ป๋าเราบอกว่า 85 ครับ ขายได้ขาย มันจะดีตรงที่ว่าถ้าเป็นสเปคเสี่ยเบียร์สั่งครับ มันจะหนาครับ ฝาข้างจะหนา พื้นก็จะหนา ดูการวางคัสซีครับ แล้วแนวเชื่อมของชายใหญ่ผมว่าร้อยดีครับ งานเชื่อมของเขาเต็มร้อยดีครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูเอกลักษณ์อีกอย่างของชายใหญ่ นี่ครับ ก็จุดเด่นของเขาก็คือว่า เขาจะยกขึ้นพอดีนะครับ นี่ คัสซีนะครับ คัสซีเทียมครับ มันจะชนพอดีนะครับ มันจะชนกับแนวคัสซี แนวคัสซีที่เขาตัดนะครับ มันจะชนแบบพอดีเป๊ะนะครับ เขาจะตัด slope แบบพอดีเลยครับ ก็คือว่าให้มันเป็นกันหงายไปในตัวนะครับ เนี่ย จะตัดเอียงให้ครับเนี่ย ดูแนวนี้ก็ได้ครับ มันจะชนแบบพอดีเป๊ะนะครับ เขาจะวัดองศา ผมไปดูครับที่เขาทำครับ เขาจะยกดัมขึ้นหน่อย แล้วเขาจะตัด ค่อยเอาแก๊สตัด ตัดนี่ครับ ตัดแนวนี้ ก็เป็นไอเดียที่ดีครับ บางทีของผมอย่างของผมนี่ผมต้องมาแก้ชุดขานี่ครับ แก้ขาชุดขานี้เองครับ ตัวนี้ <laughs> เอาไมโครดันดาก <laughs> ก็ดูแนวการเชื่อมของเขาครับ ข้อเสียของรถอู่ทั่วไปครับ มันจะใช้สีโป๊ยัดครับจะใช้สีโป๊ยัดยัดยัดแล้วที่มีกระดูกเป็นรอนเป็นรอนตรงนี้ก็ สีโป๊ก็จะยัด ก็จะเป็นน้อยอู่ครับที่จะเป็นงานโชว์ CO2 ก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้รู้สึกว่า คอมโมเรลก็จะมีปัญหาเยอะนะครับ โดยเฉพาะ 7E นะครับ ที่มาฝากก็ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้มี 6HK นะครับ ฝากขาย 6HK นะครับ 86 ครับ เป็นเครื่อง 6HK ครับ Robocop นะครับ ฝากขาย 7E ก็ หลายคนที่ใช้ก็มีปัญหาอยู่ครับ มีปัญหา ใครใช้ 7E นะครับ ของผม 8E ก็ มีปัญหาครั้งหนึ่งก็คือ <laughs> กองโซล่ากับ ชุดฟิวแค่นั้นนะครับ ที่ 8E มีปัญหา แต่ 7E รู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องหัวฉีดเยอะครับ เยอะครับ เยอะมาก จนบางคนแบบ ซ่อมไม่ไหวครับ จนขายทิ้งครับ อันนี้ก็ ถ้าใครยังไม่ชอบตัวนี้ก็เป็นรถ ที่น่าแนะนำอีกตัวครับ ตัวนี้เป็น JO ครับ เครื่อง JO เป็นปั๊มสาย คันที่ปูดำขายก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ขายไฮเทคมาซื้อไฮเทคครับ แต่ก็ไม่จุกจิกดีครับอ่ะ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ